อิชิอิประกาศกร้าวนำบุรีรัมย์กวาดทริปเปิลแชมป์บอลไทย ความเคลื่อนไหวหลังเกมฟุตบอลรีโว่ลีกคัพฤดูกาล 2022-2023 รอบ 16 ทีมสุดท้าย เมื่อวันที่ 25 มกราคม ในเกมที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกเอาชนะ Muangthong ยูไนเต็ดไปได้ 2-1 ส่งผลให้ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ มาซาทาดะ อิชิอิ หัวหน้าผู้ฝึกสอนบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เปิดเผยว่าอันดับแรกเราบุกมาเก็บชัยชนะได้ในนัดนี้ ถือเป็นเรื่องที่ดี แน่นอนว่าการมาเล่นกับ Muangthong ยูไนเต็ดต้องยอมรับว่า Muangthong เป็นทีมที่มีคุณภาพการเล่นที่สูงเหมือนกัน แฟนบอลจะเห็นได้ว่าเกมวันนี้ฟุตบอลไทยมีคุณภาพที่สูงขึ้น รายละเอียดของเกมวันนี้ตลอด 90 นาที ผมอาจจะจำไม่ได้ทั้งหมด แต่เรื่องของรูปแบบการเล่นทีมของเรา ได้มีการเล่นเพรสซิ่งสูง บีบเกมเร็ว กดดันคู่แข่งเร็ว มาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว การเล่นแต่ละเกมของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเราไม่ได้สนใจว่าเจอกับผู้จัดการทีมคนใด หรือโค้ชคนใด เราเพียงแค่ทำทุกเกมของเราให้ดีที่สุดแบบเกมต่อเกม เราไม่ได้สนใจสถิติอะไร เรามองไปที่อนาคต มากกว่าการมองกลับไปในเกมที่ผ่านมาแล้ว วันนี้เราเอาชนะได้ ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป เราก็ต้องมองถึงการลุ้น3แชมป์ตามเป้าหมายของเรา สำหรับการเปลี่ยนแปลงของนักเตะที่กลับมาจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นั้นผมไม่ได้มองเรื่องการเปลี่ยนแปลงในครั้งที่2นี้มากเท่าไหร่ แต่ผมมองว่าการกลับมาจากการไปฝึกซ้อมในครั้งแรก มันมีการเปลี่ยนแปลงและช่วยยกระดับทีมของเราได้มาก ส่วนโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากชลบุรี FC ในศึกไทยลีกนัดที่ 17 วันอาทิตย์ที่ 29 มกราคม 2566 เวลา 18:30 น.ที่สนามช้างอารีนา